วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าวิธีการทำเสื้อซิลกีนผลิตภัณฑ์นี้สามารถอยู่ในตลาดได้ไหม ในเมื่อคนไทยทุกคนตื่นนอนมาต้องใส่เสื้อทุกคนครับ วันนี้มิสเตอร์อาโมเราจะมาดูขั้นตอนในการทำเสื้อซิลกีนแบบง่ายๆ และ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามมิสเตอร์อาโมโนวอด้วยนะครับ สวัสดีครับผมมิสเตอร์อาโมโนวอลวันนี้เรามายืนอยู่ตรงคลังงานซินตกีนครับ เศรษฐกิจแบบนี้ผมอยากให้ทุกคนจับตาดูว่ามิสเตอร์อาโมโนวอลจะเอาอะไรมาเสนอเพื่อนๆครับ นี่คือส่วนน้อยนะครับ ที่ท่านเห็น เบื้องหลังของมิสเตอร์อาโม ผมกราบเรียนพ่อค้า แม่ค้า ที่เคารพครับ คนที่อยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า สามารถทักอาโมมาได้นะครับ ผมมีเสื้อ custom ดิ 100% 100% สามารถสั่งพิมพ์ลาย make to order ได้แต่ขอจำนวนให้ผมนะ นี่คือหนึ่งอาชีพ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆ ที่สำคัญสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่แล้ว ก็นี่คืออีกหนึ่งงานครับสำหรับงานซิสกรีนครับ อยากจะให้เราผลิตลายไหน make to order ทักมิสเตอร์อาโมมาครับ เสื้อตัวนี้จะสกรีนหน้าหลังได้หมด สั่งมาครับ และบางงานเราก็จะมีใส่ ตัว เขาเรียกว่า แสง เราจะมีตอนกลางคืนเรามีเรืองแสงด้วย อยากให้ทุกคนรับรู้สั่งมา make to order ได้ ฝากวาไรตี้ดีๆของมิสเตอร์อาโมโนวอ อาจจะทำให้คุณประสบความสำเร็จอยู่กับครอบครัวแบบมีความสุขโดยการเป็นพ่อค้าขายเสื้อยืด
เนี่ยผม มีของ เล็กๆอยู่
นี่คือหนึ่งอาชีพที่มิสเตอร์อาโมเอามาฝากกัน และลองวิธีการทำแล้วก็ให้รับรู้ไว้แล้ว อยากได้ราคาแบบไหน inbox มาผมมีราคาส่งพิเศษสำหรับคนที่ต้องการออเดอร์เยอะๆ และที่สำคัญผมมีเสื้อไทยแลนด์ครับ นี่คือเสื้อไทยแลนด์ ไม่ว่าคุณอยู่จังหวัดแบบไหนแล้วคุณเห็นนี่คือหนึ่งลายนะครับนี่คือหนึ่งลายที่ท่านเห็น ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นอีกหลายแผง ผมยืนยันว่านี่คือหนึ่งลายนี่คือส่วนน้อยสำหรับคนที่อยากได้เสื้อไทยแลนด์ทักมิสเตอร์อาโมมานี่คือผ้าคริสตัล 100% เห็นไหมครับ ฝากไลค์ฝากแชร์สิ่งที่มิสเตอร์อาโมพาเพื่อนๆเที่ยวด้วย เราจะมีเคล็ดลับดีๆความรู้ดีๆมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน อย่าลืมกดติดตามช่องมิสเตอร์อาโมโนวอ จะทำให้ผมมีกำลังใจทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆ ตัวนี้ ผมบอกได้เลยว่ามี black light เวลาปิดไฟตอนกลางคืนเดี๋ยวผมจะเอาภาพตอนกลางคืนมาให้ดู ว่าเวลาปิด black light เป็นยังไง สั่งได้ครับจะสกรีนหน้าสกรีนหลังหรือสกรีนเหมือนกันทั้งหน้าหลังทักมิสเตอร์อาโมมาได้เลย อีกหนึ่งผลงานของคนไทย และอยากจะบอกว่าคนไทย ไม่เป็นสองรองใครนี่คือฝีมือคนไทย อยากให้ทุกคนอุดหนุนฝีมือคนไทยด้วยนะครับ ก็ อีกหนึ่ง ช่วงเวลาดีที่เราได้มารู้จักกันในวันนี้ สำหรับมิสเตอร์อาโมโนวอกราบขอบคุณครับที่ให้โอกาสผมมายืนตรงจุดนี้ ผมก็จะผลิตผลงานดีๆเอาสินค้าดีๆมาสู่ผู้บริโภค แบบเป็นธรรมที่สุด เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้เห็นผลงานดีๆของเมืองไทย ดังไกลไปต่างประเทศทักมา ไทยแลนด์ครับ ว้า ไทยแลนด์ไทยแลนด์นี่แค่ ลายเดียวนะยังมีอีกมากมาย นี่แค่ผนังเล็กๆนี่คือส่วนน้อย นี่คือส่วนน้อยจริงๆ ผลงาน ระดับประเทศแต่ในราคาคนไทย ทักมาครับ แต่ละลายมันบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนคุณแบบไหน ทักมา ทักมา และอย่าลืมยังมีโควิด -19 อยู่ อยากให้ทุกคนอย่าลืมใส่แมส กินร้อน ช้อนตัวเองด้วย ถ้ายังไม่มีวัคซีน ก็อย่าลืมเว้นระยะห่าง และอยากให้ทุกคนปรองดอง นี่คือ สโลแกนของช่อง Mr. Armo No War คิดอย่างเป็นมิตร ด้วยชีวิตที่ไม่แพง นี่คือการพาเที่ยวในไลฟ์สไตล์ของ Mr. Armo คุณสามารถดูงานดูไอเดีย ไม่รู้ว่า ผู้บริโภคคนไหนหรือว่าเจ้าของกิจการคนไหนอยากให้อาโมไปสัมภาษณ์ในร้านของท่าน ส่งมาได้ครับส่งมาใน inbox เราจะมีทีมงานตอบ กลับเสมอถ้าไม่ตอบกลับก็โทรมาสายตรงกับมิสเตอร์อาโมได้เลยเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้เราจะทิ้งเบอร์ไว้ นี่คือผลงานดีๆของ Thailand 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 โอ้โห ผมมั่นใจเลยว่ามันน่าจะ น่าจะทำให้ คนมีธุรกิจต่อไปได้ สามารถสร้างรายได้เสริมได้แน่นอน นี่มีความมั่นใจลึกๆว่าสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับเพื่อนๆได้ แต่ละลาย ทำด้วยความตั้งใจไม่ใช่ทำแค่ครั้งเดียวนี่คือการสกรีน หลายสี ไม่ใช่สกรีนสีเดียวแน่นอน เราจะมีวิธีการทำในเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีวาไรตี้ดีๆนำสู่เพื่อนๆเป็นระยะ นี่คืออีกหนึ่งวาไรตี้ของมิสเตอร์อาโมโนวอและกิจกรรมดีๆพาเพื่อนเที่ยวพาเพื่อนกิน กับมิสเตอร์อาโมโนวอคิดอย่างเป็นมิตรด้วยชีวิตที่ไม่แพง สวัสดีครับผมมิสเตอร์ Armo No War วันนี้เรามาอยู่ที่วัดม่วงครับเรามาทำบุญพามาเที่ยว ดูครับ นี่คือวัดม่วงครับ ก็เป็นวัดที่ ใหญ่ในวัดหนึ่ง ในย่านแถว ฝั่งธนหนองแขม ที่เดินไปตรงนั้นน่ะ สถานีตำรวจนครบาลเพชรเกษมครับ วันนี้อาโม่ก็พามาดู น้ำ ฝนตกหนักน้ำตอนนี้เริ่มปิ่มแล้วนะครับ นี่คือคลองเพชรเกษมนะครับ ดูจากโป๊ะครับ ดูจากโป๊ะนะครับแล้วดูนะฮะ ตอนนี้น้ำเต็มเปี่ยมมาก ว้าว ก็เรียนผู้เกี่ยวข้องดีกว่าถ้าช่วยเหลือประชาชน ย่านนี้ได้ก็อยากจะเรียนเชิญตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรครับ นี่คือท่าเรือวัดม่วง ก็จะมีจุดสำหรับ คนพิการยืนนะครับตรงนี้นะครับนี่คือจุดของคนพิการยืน ก็รู้สึกว่ามั่นคงครับนี่คือ สายล้าง พื้นสายล้างครับ พื้นสายล้าง บรรยากาศก็ยังโอเค คลองยังถือว่า โอเคอยู่ก็มีขยะลอย พอสมควรนะครับก็ฝากผู้เกี่ยวข้องด้วย นี่คือณ วัดม่วง ตรงนี้ก็คือโป๊ะ ท่าเรือ ที่สำคัญ เวลาขึ้นโป๊ะทุกครั้งอยากให้ทุกคนได้เห็นป้ายของกทมครับ ว่ารับน้ำหนักสูงสุดได้แค่20คน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะขึ้นโป๊ะก็ดูป้ายอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อ ความปลอดภัยเวลาเรามาเที่ยว ล่องเรือหรืออยู่ที่โป๊ะที่ไหนนะครับ ก็เป็นบรรยากาศดีๆอีกหนึ่งบรรยากาศที่มิสเตอร์อาโมเอามาฝากกัน หน้าสถานีตำรวจนครบาลเพชรเกษมครับ แต่จริงๆไม่ได้มาสอนอนะเราพามาเที่ยววัดม่วง ไม่ได้มาดูสอนอนะเรามาดูวัดม่วง นี่คือ พามาเที่ยวดูว่าน้ำ ฝนตกหนักน้ำเป็นยังไงบ้างตอนนี้มาดูระดับน้ำกันมาดูความแข็งแรงของโป๊ะ เพื่อนิสิตนักศึกษาเยาวชนเดินมาได้รู้ว่าความปลอดภัยเป็นยังไงเรามาตรวจสอบ หลังจากการฝนตกหนัก กระหน่ำ ในเมืองไทยมานะครับก็นี่คือสถานที่อีกสถานที่หนึ่ง อยากให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจครับ ก็คิดอยากเป็นมิตรครับ ด้วยชีวิตที่ไม่แพงในสไตล์ของมิสเตอร์ Armo No War ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามในช่อง YouTube ก็กดระฆังมีอะไรก็สับกดให้มิสเตอร์อาโมด้วย คิดอย่างเป็นมิตรด้วยชีวิตที่ไม่แพงในไลฟ์สไตล์ของมิสเตอร์อาโมตามกันมาเลยครับ ก็เบื้องต้นนะ อยากให้รู้ นี่คือคลองภาษีเจริญ ประวัติของคลองก็มีทั้งภาคภาษาไทยและก็ภาคภาษาอังกฤษ เอาง่ายๆมาให้ดูกันง่ายๆนี่คือ คลองภาษีเจริญน้ำแบบปิ่มๆเลยดีกว่าวันนี้ ฝนตกหนัก ตอนนี้ฝนตกหนัก นี่ก็ศาลาวัดเลย ศาลาท่าน้ำ ดูสิ เวลาไปไหนเนี่ยเคารพกติกากันด้วยดูป้าย โปรดช่วยรักษาความสะอาดห้ามทิ้งขยะลงศาลานะคะ รบกวนอ่านแต่ถ้าเกิดชาวต่างชาติไม่รู้ก็อย่าทิ้งขยะแล้วกัน ให้ดูแบบนี้คอแบบปิ่มๆเลย นี่ครับเป็นหลักฐานของ คนที่มืออยู่ไม่สุข อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่ศิลปะครับอันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่ศิลปะนี่คือการ ทำลายศิลปะแต่ก็ ไม่รู้ครับก็ปรับปรุงกันไปก็ยังเห็นขยะอยู่นะเนี่ยขยะ นั้นเลยขยะนั้นเลยดูกัน นี่ สวัสดีครับ นี่เรากำลังเดินข้ามฝั่งไปสอนอเนี่ยมิสเตอร์อาโมกำลังเดินมาหยุดกลางทางเลยพอดีเนี่ย
โอเค
ฝั่งนู้นคือฝั่งสอนอนะครับเนี่ยเดี๋ยวอาโมเราเดินเข้าไปดูเนี่ยโอ้โหนี่เราอยู่กลางสะพานมันเหมือนความดีกับความชั่วครับว่าคุณจะทำอะไรครับถ้าคุณทำชั่วคุณไปแน่นอนครับสอนอภาษีเจริญครับ นี่คือสอนอริมน้ำ แต่นี่คือวัดครับคุณจะเลือกทางไหนคุณจะเลือกทางไหนดูเอาฮะ โอ้โห มันมีทางเลือกอยู่สองทาง แต่ถ้าเกิดคุณจะไปเสียค่าปรับ เรื่องการขับรถ ไปเสียได้ครับ สน.ภาษีเจริญ กลางสะพาน
ชอบชอบ
ว้าว Amazing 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 มีการให้อาหารปลาครับ คลองใส มีเยาวชน ไม่กล้าเล่นน้ำ ขยะลอยเต็มไปหมด ไม่ได้เหมือนในหนังนะ กล้าเล่นน้ำป่ะเนี่ยถามจริงกล้าเล่นน้ำเปล่า กล้าเล่นน้ำด้วยน้ำเยอะไปเปล่า
ไม่ชอบเลย
มิสเตอร์อาโม No war มิสเตอร์อาโม No war อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดยับแบบมีอะไรให้กดก็กดไปเลยนะ
ถ้าหน้าจอแตกครับ
ถ้า ถ้าจอแตกทำไงเด็กถามถ้าจอแตกทำไงเยาวชนถาม เรียนผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับรบกวนซื้อใหม่ครับ หน้าจอแตกทำไงโอ้โหอย่างมันอย่างมันอย่างมัน
ชื่อ
ชื่อมิสเตอร์ Armo No War
เอามิสเตอร์โนโนวอ
ใช่มิสเตอร์
โนโนวอ
20 บาทถ้าเกิดผมอยากจะปล่อยปลา ปล่อยปลาอยู่ด้านนู้นนี่ให้ดูก่อนนี่คืออาหารปลา20 บาท ทำบุญได้ทำบุญได้ วัดม่วง โอเค เดินเลยเดินเลยอยากปล่อยปลาเดินเลย พาเดินอีกรอบนึง โคตรจ้าบอ่ะ I am love you so much พี่ครับดูแค่ มาเราเข้ามาเรามา ดูกันก่อนว่า ปลาไหลเกี่ยวกับการเงินการงานการเรียนจะราบรื่นอันนี้เป็นความเชื่ออันนี้เป็นความเชื่อ ปลาบูในหนังในละครช่อง 7นี่เป็นปลาบูทอง ทดแทนผู้มีพระคุณ
มันคือพ่อแม่
พ่อแม่อ่ะปลานินปลานินปลานินคือทรัพย์สิน
เพิ่มพูน
เพิ่มภูมิอันนี้แม่ค้าบอกเพิ่มภูมิมันถ้าปล่อยปลานินนะนี่คือความเชื่ออีกหนึ่งความเชื่อ
เพิ่มพูนเพิ่มพูนแต่ต้องทำกินด้วย
แต่อันนี้แม่งนี่ประโยชน์อันนี้พูดมีเหตุผล
ถ้าไม่ทำกินมันก็จะไม่เพิ่มพูน
พูดมีเหตุผล ถูกต้องถูกต้องครับต้องทำกินถ้าแม่ง แดกนอนแดก คงไม่มีแดก อันนี้คงไม่มีแดกพูดแบบภาษาว่าคงไม่มีแดกเอามาต่อเอาปลาไหล
จ้า
ให้เป็น
เจ้า
เจ้าคนนายขอ
เจ้าคนนายคน
ไม่ใช่ปลาไหลก็คือการงานการเงินแต่ปลาไหลเป็นเจ้าคนในคนแต่ถ้าทำไม่ดีก็ไม่ได้เป็น
เหรอ
ถูกไหม
ถูกพูดอีกก็ถูกอีกพูดอีกก็ถูกอีกเอาปลาหมอให้สุขภาพเอาปลาดุกศัตรู
คู่แข่ง
โอ้โหอันนี้แม่งคือการคนที่ทำบาปทำกรรมไว้เยอะมีศัตรูเยอะ
มันมีเงี้ยงไงปลาดุกมันมีเงี้ยงถูกไหม
เหรออ๋อปลาดุกมันมีเงี้ยงปลาดุกมันมีเงี้ยงอยู่ โอ้โหอันเนี้ย
มาดูเพื่อน
เยอะอ่ะ
ปลาตัวเนี้ยเป็นปลานักเลงในสายพันธุ์เลย
ใช่ปลานักเลง
เย
ป้ลาดุกเผือก ถ้าคุณรู้จักกับปลาดุกเผือกแล้วคุณจะเข้าใจนี่คือสายพันธุ์นักสู้นี่คือปลาดุกเผือก
เป็นปลามงคล
เป็นปลามงคล
หายาก
ปลาหายากอีกตัวกี่ตังเนี่ยปลาดุกเผือก
10 บาท
ตัว10 บาทได้หายากตัว10 บาทหาโคตรยากเลย
ร้านนี้ขายถูก
ร้านนี้ขายถูกแล้วร้านนี้ขายถูกเอาอันนี้เอามาก่อนเลยปลาดุกเผือกหนึ่งตัวก่อนเอาปลาช่อนปลาช่อนโอ้ช้อนเงินช้อนทองโอ้โห
หมดปลาดุกเผือกหมดมีแต่ปลาช่อนดาไอ้
ปลา
ปลาดุกดำปลาช่อนมี
โอ้ยปลาสวายก็แบบเงินทองคล่องตัว
คล่องตัว
ปลาจะ
แต่ต้องใช้ประหยัดนะ
โอ้โหอันนี้มีเบรกตลอดนะแต่ว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันปล่อยปลาแล้วรู้สึกสบายใจก็ปล่อยซะ
มีความสุข
เอาง่ายๆปล่อยแล้วแบบมีความสุขแต่ตอนนี้
ปล่อยฉลาม
อาโม่ขอเลือก
ฉลาม
ปลาดุกเผือกปลาฉลามมึงเอาที่ไหนมาพูด
ปลาดุกเผือกตอนนี้ไม่มีมีแต่ปลาดุกดำ
ปลาดุกดำอยู่ไหนเนี่ย ปลาดุกดำ
สะดอก
ปลาตะเพียนเงินทองเอา
ปากกา
ปลาตะเพียนมาด้วยเอาปลาตะเพียนเอาปลาตะเพียนหนึ่งตัวปลาตะเพียนกี่บาท
ปลาวาฬ
ปลาตะเพียนตอนนี้มีปลาที่เหลืออยู่ปลากายปลาช่อน
เอาง่ายๆที่กูพูดมาหมดเนี่ยไม่มีตอนนี้เหลือกี่ตัวโอ้ยกูอัดตั้งนานไอ้กูอัดตั้งนานเอาเหลือกี่ตัวถามเลย
ปลาหวาย เยอะไป เยอะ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 
ที่พูดมาโอเคไม่มี จริงๆเอามีปลาอะไรบ้าง
ปลาดุก
ปลาดุกเอาหนึ่งตัวตัวกี่บาทปลาหมอ
ปลาหมอ10 บาท10 บาท
10 บาทอ่ะ
ปลาหวาย10บาท
ปลาไหว10 บาท
ปลาวาฬ
ปลานิล10 บาท
ยันโดนเด็กคนนี้ไม่บอกปลาวานนี่คือเยาวชนไทยอยากจะปล่อยปลาวานอยากจะปล่อยปลาวาน
ปลา วาน ปลาวานเดี๋ยวต้องพาไปทะเล
โอเคมาเอามาป8 ตัวตัวละ10 บาทเอามา8 ตัว
ได้ได้จัดให้
เอามา 8 ตัวเอามา8 ตัว
เดี๋ยวแม่ค้าจัด
มันต้องจัดอ่ะเอามา8 ตัวเลข8เป็นเลขมงคลคือว่า20 บาทต้องเหลือให้กลับบ้านคิดอยากเป็นมิตรด้วยชีวิตที่ไม่แพงเขาบอกว่าจะปล่อยปลาเดี๋ยวจะไม่มีตังค์กลับบ้านแต่ก็เอาแค่เหลือ20
ได้ได้ได้ ได้ได้
บาทดูซิว่าจะไปถึงท่าพระได้ป่ะโอเค
เอา50 บาทก็ได้เหลือ50ขึ้นรถ
ไม่เอาตั้งใจว่าเลข8อ่ะ
โอเคได้
แล้วต้องถอดรองเท้าด้วยป่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องถอดรองเท้านะ
เพราะเรามีรางปลาอยู่
มีลานปลาอยู่นี่ดูคิดอย่างเป็นมิตรด้วยชีวิตที่ไม่แพงวันนี้มิสเตอร์อาโมโนวอทำบุญ80 บาท
โห
ปล่อยชีวิต 8 ตัว
ชื่อช่อง
ปล่อยชีวิต8 ตัวนะครับถือสั่นเลยมือ80เนี่ย
ไม่เป็นไรปล่อยให้หมดละ
โอ้
ตกปลาสวายมาปล่อย
ไม่ที่มือสั่นโควิดเนี่ยตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวอยากให้เข้าใจ
มีวันนี้คนเยอะ
โอ้วันนี้คนเยอะเหรอ
เพราะว่า
คนเยอะ
มันโล่งอากาศดีอ่ะ
ตกสวายมาปล่อย
โอ้อากาศดีก็แวะกันมาครับนี่คือคลิปง่ายๆพาเที่ยวแบบมิสเตอร์ Armo No War เราพาไปดูกิจกรรมทำเสื้อยืดซิสกีตอนนี้เราพาไปอยู่ที่วัดม่วงและการันตีจากเจ้าถิ่นบอกว่าวัดม่วงคนเยอะนะนักท่องเที่ยวยังมีอยู่
มาเที่ยวนะคะมาเที่ยวนะคะมีพระทองคำด้วย
มาเที่ยวมาเที่ยวนี่นะบททำมาจากอะไร
โบสถ์
มา
บท
ไม่ต้องแต่พระในโบสถ์คือเป็นพระทองคำรองจากวัดไตรมิตรเป็นองค์ที่สอง
ว้าวนี่คือความรู้จากเด็กถิ่นจากเด็กถิ่นนี่ยื่นหูยื่นแมวยื่นหูยื่นแมวยื่นหูยื่นแมว
มานะมานะ มานะ
โคตรเท่
วันนี้ทำบุญ80 บาทโอเค
ขอบคุณนะคะให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
ดูวิธีการปล่อยปลานี่คือสไลเดอร์ของปลา
ไปเที่ยว ทางน้ำ
นี่คือสไลเดอร์ของปลา
ให้ปลาสดชื่น
ไปเที่ยวทางน้ำ
อ่ะ ถอนตังค์ด้วยคิดอย่างเป็นมิตรด้วยชีวิตที่ไม่แพงนี่คือคอนเซปต์ในการทำคลิปวิดีโอเวลาไปเที่ยวในไลฟ์สไตล์ของมิสเตอร์อาโมนี่ดูนะ
ดูหน้า ดูหน้า วันนี้ทำไมกูได้แต่เผ็ดวะไอ้เหี้ย
อ่ะ เฮ้ยเป็นเยาวชนต้องพูดจาแบบเพราะๆหน่อย
ครับ
แต่ป่ะเราไม่ได้ปล่อยเหี้ยเราปล่อยปลา อันนี้มึงจะให้กูปล่อยเหี้ยอะไรเนี่ยปล่อยปลาอยู่บ้าดิขออนุญาตโอเคนี่คือสไลเดอร์ของปลา ขอให้
ขอดูเบิร์
อานิสงส์ครั้งนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ
ออกช่องไหนบอกนะคะจะติดตาม
โอ้ยมิสเตอร์อาโบว้าว นี่คือสไลเดอร์ครับนี่คือสไลเดอร์
ออกช่องไหนคะจะติดตามค่ะ
นี่คือช่องของมิสเตอร์อาโมโนวอ
อ๋อโมโนวอ
MR.ARMO เว้นวรรค
จำด้วยนะจำด้วยนะ
MOWAR
โอ้
ชื่อยาว
โห ยาวมากเลย
No war ก็ไม่ยอมเรียนภาษาอังกฤษอ่ะก็เลยบอกว่าชื่อยาวอ่ะ เห็นปะอ่ะตอนนี้กูจะปล่อยเด็กแล้ว <laughs> โอเคนี่ก็คือทิปง่ายๆก็คิดอยากเป็นมิตรด้วยชีวิตที่ไม่แพงแล้วก็ขอบคุณมากๆนี่คือวัดหนึ่งที่อากาศร่มรื่นแล้วก็มีอากาศเย็นสบายแต่ตอนนี้กระเป๋าหาย
ได้ ถ่ายหมดด้วยถ่ายหมด วัดนี้ด้วยนะ คุณนะคะคุณมาอุดหนุนนะคะ
กระเป๋าหายทุกคนถามมาตลอดว่าถือกระเป๋ามาทำไม
ไอ้พิมพ์ยังไงจะติดตามจะ
จะติดตามที่เอาสดๆจะติดตามโอเค
อ่ะกดดิ
just moment please
โบเมีย
บอมแมน เดี๋ยวก่อนนะรู้เลยว่าคนพิมพ์สายตายาว เดี๋ยวก่อนนะโอเค
นี่ไงเฟซบุ๊กอยู่นี่
YouTube
อ๋อยูทูบอยู่นี่นี่ คนติดตามเท่าไหร่
คนติดตามเท่าไหร่แล้วก็เกือบหลายละเหลืออีกประมาณ700ชั่วโมงจะได้เงินจาก YouTube อีก700ชั่วโมงอีก700ชั่วโมง อีก700ชั่วโมง Mister just moment please แล้วก็อะไรต่อเนี่ย ไม่ใช่อ๋อ M
ทำไมไม่เอาแว่นตามาเนี่ย
กลัว เดี๋ยวรู้ว่าแก่ดิ
มันเป็นสไตล์
โอ้โหโดนใจนี่มิสเตอร์อาโมโนวอง่ายๆเลยพิมพ์ปุ๊บก็กดเลยอ่ะ
กดเลยกดเฟซบุ๊ก จะได้ติดตาม
ขออนุญาตกดติดตามหนึ่งเลยนะเขาบอกให้ผมกดเองนะผมไม่ได้กดนะ
ตามเลย อ่ะกดเลยกดติดตามอยู่
กดติดตามกดติดตามดูอันนี้คือคลิป title ของมิสเตอร์อาโมกันเลยนะพอกดติดตามแล้วเนี่ยกดไลค์
จ้า เดี๋ยวจะช่วยให้เพื่อนๆติดตาม
กดไลค์กดแชร์กดแชร์
และอย่าลืมโปรโมทวัดด้วยนะคะ
อยู่ ได้อย่าลืมโปรโมทวัดเขาบอกแล้วโพสต์
วัดมีพระทองคำสวยงามให้มาเที่ยวนะคะ
โอ้ลองจากวัดไตรมิตรเท่าที่รู้แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมกดระฆัง
จ้า เป็นองค์ที่สองค่ะ
โอเคนะนี่คือคลิปวิดีโอต่างๆโอเค
จ้า โอเคโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
วิธีง่ายๆติดตามมิสเตอร์อาโมอย่าลืมมิสเตอร์อาโมโนวอแล้วก็ฝากไปด้วย
ไม่ลืมค่ะไม่ลืมพวกเราไม่ลืมค่ะ
วัดทองคำอันดับ2ต่อจากวัดไตรมิตรแล้วก็ฝากเยาวชนไทยด้วยอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองปรองดองครับปรองดองนี่คือคลิปง่าย
รักชาติศาสน์กษัตริย์นะคะเด็กๆ
ๆมาแล้วเห็นไหมนี่คือคำมั่นของคนไทยส่วนใหญ่แล้ว
นี่โบสถ์สวยงาม
สวยงามครับสวยงามตามท้องเรื่องเลย
ขอบคุณนะคะมิสเตอร์โม
ตามท้องเรื่องโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นี่คือการเที่ยวแบบสไตล์ของมิสเตอร์อาโมคิดแบบเป็นมิตรด้วยชีวิตที่ไม่แพงวันนี้ผมได้เพื่อนอีกหลายคนครับ Give me five Cool man โอ้โห cool ขอโทษขอโทษแหม นี่ครับเราเป็นมิตรกันได้ ก็ฝากติดตามกันด้วยนี่คือวัดที่แบบว่าโอ้โหอากาศร่มรื่น
แล้วกลับยังไงอ่ะ ไม่ใช่เราก็กลับเรือเหรอ
ลมเย็นสบายครับตอนนี้ โอ้
พี่ครับพี่ครับ
ครับ
ทำไงกลับครับ
อะไรนะครับ
เขาถามครับ
อะไรนะฟังไม่ทันนะ ที่ฉันใช่ไหมโอ้โหมาเลย ว้าว
พูดเลยหน่อย
เพลงมันซึ้ง ก็ฝากด้วยอยากให้ทุกคนปลองดองถอยคนละก้าว ก็อยากให้ทุกคนใช้สติ มากกว่าอารมณ์ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมครับ ช่อง Mr. Armo No War อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด subscribe อะไรนะอะไรนะไม้ subscribe อะไรเนี่ยแล้วก็อะไรนะไม้ก็กดมีอะไรก็กดให้หมดกดแบบรัวๆไป
แล้วเข้าไปดูทางไหนทาง
ก็จะผลิตรายการดีๆตอนนี้ก็มาเดินทางกับเพื่อนชาวชลบุรี มาจากชลบุรีครับมาชลบุรี